มาดู branding ตัวนี้ก็เป็น crafter นะครับ ส่วนมาก ก็นิยมนะครับ ก็สูสีกับคาถา จะเป็นโมเดลนะครับ โมเดลจะเป็น จี เอ จี เอ อี เจ็ด นะครับ จี เอ อี เจ็ด จะเป็นตัวนี้นะครับ ไม้ซีด้านะ ทรงสวยงามนะครับ เรามาดูประเภทนะครับ ประเภทเนื้อไม้ที่ใช้ผลิตสเปครูปทรงนะครับ รูปทรงเป็นทรง grand auditorium นะ ใช้ได้ทรง grand auditorium ตัวนี้มี วี shield นะครับ มีปิกอัพนะ แต่มันซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเหมือนพวก ข้อดีมันไม่ได้เจาะให้เสียเนื้อไม้นะ ถ้าใครไม่เห็นก็นี่นะอยู่มุมนี้นะ มุมบนนะครับผม มีโทน มี volume master รวมแล้วก็พวกนี้นะ ข้อเสียก็ไม่มี tuner เรามาดู body นะครับ ทรง grand auditorium หน้าไม้เป็นไม้ top solid cedar นะครับ top solid cedar ตัวนี้จะเป็น top solid นะครับ ไม้ซีด้าจะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะค่อนข้าง เสี้ยนเขาจะละเอียดกว่า วงปีเขาจะแน่นกว่า แล้วก็สีแตกต่างกัน อันนี้จะออกอมแดงตัวนี้จะขาวๆแต่ spruce แดงก็มีนะครับ จะอยู่ในกีตาร์ราคาแพงเช่นพวกคลาสสิกพวกอะไรนิยมใช้ทำกีตาร์คลาสสิกนะครับ ไม้ซีด้า ซีด้า แต่ก็อยู่ในตระกูลไม้เนื้ออ่อนนะ ยังไม่ใช่เนื้อแข็งเหมือนพวก rosewood หรือว่า ebony หรือพวกเหนียวมุก ด้านข้างและหลังนะครับ เป็นไม้มาฮอกกานี คอก็มาฮอกกานีนะครับ ข้างและหลังนะครับเห็นไหมครับมาฮอกกานีเขาจะออกเข้มๆนิดนึง เป็นไม้ที่นิยมมาทำกีตาร์ครับเนื่องจากเสียง sustain ดีทางเสียงยาว fingerboard นะครับ และ bridge เป็นไม้ rosewood ตัวนี้ fingerboard นะครับ กับ bridge หรือสะพานสายเป็นไม้ rosewood หรือยองหลัง ภาษาบ้านๆเข้าใจง่ายๆโครงสร้างข้างในวางตัว T แบบที่ผมบอก เป็นตัว T นะครับ โครงสร้างในตัวที่เราดูก่อนหน้านี้ ที่มันเป็นกากบาทเป็น X เป็นหางปลาเป็นอะไรก็ว่าไป ถัดไปนะครับ ความยาว nut อยู่ที่ สี่สิบสาม มิลนะครับ เล็กกว่ายามาฮ่าหนึ่งมิลนะครับ สี่สิบสาม ตัวนี้จะลูกข่างจะแคบกว่านะ สี่สิบสาม มิล ความยาวสเกลนะครับ หกร้อยสี่สิบเจ็ด จาก nut ถึงนี่นะ หกร้อยสี่สิบเจ็ด มิลนะครับ ความยาว fret จำนวน fret นะครับ โทษทีขอไป ยี่สิบ fret นะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยี่สิบ fret นะครับจำนวน ลูกบิดแบบ deluxe นะครับชุบโครเมียม deluxe อาจจะเป็นชื่อรุ่นของเขานะครับ ลูกบิดแบบ deluxe มีภาคไฟฟ้าฝังในตัวกีตาร์นะครับ อันนี้แบบที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ body เคลือบด้านนะครับ เป็นเคลือบแบบซาติน เช่นเดียวกัน งานก็ค่อนข้างค่อนข้างสวยเลยนะครับ มีลายกราฟิก แล้วก็มีโลโก้แบรนด์ binding ขอบข้างก็เป็นสีขาวนะครับ binding คอด้วย โอเคจบไปสำหรับสเปครูปทรงแล้วก็ ถัดไปจะเป็นหัวข้อของข้อดีของกีตาร์รุ่นนี้นะครับ body ทรงแกน ข้อหนึ่งเลยนะครับหนึ่งจุดหนึ่ง body ทรงแกนนะครับ อ่าเหมาะมือพกง่ายนะครับ มันค่อนข้างที่จะตัวกระทัดรัดแต่พกง่ายกว่าทรง dreadnought หรือทรงจัมโบ้นิดนึง ราคาย่อมเยานะครับ เช่นเดียวกันหมื่นต้นๆถัดไปก็คือหน้าได้หน้าไม้นะครับ หน้าไม้ top เสียงกังวาน คอเล็กจับง่าย ลักษณะคอก็จะ เป็นคอลักษณะตัว C นะครับ น่าจะ medium ไม่ใหญ่มากเกินไป อยู่ประมาณเกรดกลางๆนะครับ มีภาคไฟฟ้าสามารถ ต่อออกเครื่องขยายเสียงได้นะครับ หน้าไม้ซีด้าเป็นไม้ top ทนทานต่อความชื้นนะครับ ไม่เปลี่ยนไปตามสภาพอากาศ ไม่เหมือนกับ Sitka spruce
ปวดแขนถือเอาโลด
ก็คือเขาจะทนต่อความชื้นมากกว่านะครับ ไม่ค่อยดับ ไม่ค่อยพอง ไม่ค่อยอะไรไปตามสภาพอากาศเท่าไหร่
เอาเยอะ
ข้อดีของเขามีข้อนี้แน่นอนครับ มีกระเป๋าแถมบุคอน้ำหนาอย่างดีจากโรงงานแบรนด์มานะครับ ข้อต่อไปก็คือคอเว้าหรือว่า cutaway ตัวนี้เขาเรียกว่า cutaway นะครับ สามารถล้วงคอคอร์ดได้ลึกมากกว่าเดิม ถ้าเป็น dreadnought มันจะล้วงลำบากครับ แต่ก็ล้วงได้นะครับ ถ้าใครนิ้วยาวๆหน่อย พวกนี้มันจะ ล้วงง่ายๆครับ แต่ข้อเสียก็คือมันจะเสียเนื้อไม้ตรงนี้ไปโทนเสียงก็ออกแบบ มาน้อยกว่า ไปข้อข้อเสียนะครับ หน้าไม้ top ซีด้าเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ เช่นเดียวกันกับ Sitka spruce ไม้เนื้ออ่อนจะทำให้เป็น รอยได้ง่ายนะครับ เวลาโดนกระแทกแรงๆกระแทกเวลาเรานั่งกินในวงเหล้าหรืออะไรพวกนี้กระแทกมุมโต๊ะมุมอะไรพวกนี้ก็เป็นรอย หน้าไม้สำคัญ สำหรับคนที่หวงกีตาร์อย่างเงี้ยเพราะกีตาร์แพงๆอย่างเงี้ยมันทำร้ายจิตใจกันเลยนะครับถ้ามันกระแทกอย่างเงี้ย แล้วก็ภาคไฟฟ้าไม่มี tuner ตัวนี้มันไม่มี tuner ครับต้องจูนเอาสำหรับคนมือใหม่หรือว่าอะไรพวกนี้เขาอาจจะมองข้อนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญอยู่นะครับ ไม่มี tuner ถ้า tuner ไม่ได้เสียงไม่ตรงเล่นเพลงเล่นให้ตายเล่นทั้งวันมันก็ไม่เข้านะ แต่คุณภาพของเสียงนะครับ คุณภาพของเสียงรุ่นนี้ใช้ไม้ซีด้าเป็นไม้โทนเสียง ใสนะครับแหลมพุ่งนะครับ ออกจะใสแหลมแล้วก็พุ่งเช่นเดียวกันกับ Sitka spruce แต่ อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ให้โทนเสียงที่เป็นธรรมชาตินะครับหรือ normal ด้วย ธรรมชาติเสียงธรรมชาติ โน้ตชัดคุณภาพเสียงมาเต็มนะครับโน้ตชัด แน่นอนนะโทนแกนมันจะชัดกว่าแต่พวกนี้ก็ครอบคลุมได้ทุกอย่าง โน้ตชัด เหมาะกับการเกานะครับ fingerstyle อะไรพวกนี้ได้เหมือนกันคีย์คอร์ดก็ได้ครับ เรามาดูราคากันนะครับค่อนข้างที่จะ แพงกว่ายามาฮ่านิดนึงจะอยู่ที่หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบบาทนะครับขอไป ก็ตีเป็นค่ากระเป๋าไปนะครับ <laughs> ถ้าซื้อแยกมันก็ราคาสูงอยู่นะครับไอ้พวก soft case ไอ้พวกมีฟองน้ำพวกนี้ เป็นแบรนด์ของแท้ๆของเขาเลยแต่ตัวนี้เป็นงานจีนนะครับในการผลิตควบคุมของเกาหลี
คูเรีย
ขออนุญาตจบไปนะครับกับ GAE เจ็ด Crafter ครับหน้าถัดไป
เยี่ยม
เยี่ยม